ภูมิใจช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งหายไปไหนทำไมเมื่อคืนไม่ได้มาแต่งหน้าให้อุ๋งอิ๋ง แล้วสรุปประเด็นโพสต์ของบอสโจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะมื้อนี้นะคะก็มาพบพ้อค่ะ กับสาวเนยอีสานคาบข่าวอีกเช่นเคยวันนี้จะมาพูดถึงประเด็นของ ภูมิใจช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็โพสต์ที่บอสโจได้โพสต์ในเมื่อวานที่หลายๆคนอาจจะได้เห็นแล้ว เมื่อวานนะคะทางภูมิใจเนาะช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องก็ได้ไปถอยโทรศัพท์มาใหม่ เป็นเครื่องใหม่ iPhone สดๆร้อนๆนะคะ เป็นเงินสดพร้อมกับโพสต์แคปชั่นว่าเงินสดไปเลยครับน้ำพักน้ำแรงเก็บเล็กผสมน้อยขอบพระคุณบอสโจ แม่นุช องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบอสโจที่ให้วิชาทำมาหากินครับ เงินทั้งหมดที่ซื้อคือรายได้จากวิชาที่บอสโจมอบให้ แฮชแท็ก YouTube ที่ลืมไม่ได้เลยก็ต้องขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มอบความรักความเมตตาให้กับภูมิใจ หนูสัญญาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และสร้างผลงานให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ชื่นชมตลอดไปครับ รักสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนี้นะคะก็เป็นโพสต์ของภูมิใจช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋ง ที่โพสต์นะคะที่ว่าไปถอยโทรศัพท์ใหม่เมื่อวานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แล้วมันมีประเด็นตรงที่ว่า เอ้าทำไมไม่โพสต์ขอบคุณอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยบ้างล่ะ ค่ะพี่น้อง เพราะว่า ไม่เอ่ยชื่ออุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อย แล้วในคอมเมนต์นะคะ ในคอมเมนต์กับมีเชื่อบอกให้กำลังใจบอกว่าสู้ๆนะภูมิใจ ให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจ ภูมิใจแล้วก็มีคนมาเม้นบอกว่า เอ้าทำไมไม่ขอบคุณแม่หน่อยอุ๋งอิ๋งบ้างล่ะ ค่ะพี่น้องก็เป็น กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เห็นภูมิใจนะคะ โพสต์สตอรี่สาวๆบอกว่ายิ้มไว้นะคนเก่ง ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรมา ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี ให้กำลังใจคนอื่นแล้ว อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองด้วยนะ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าสู้ๆให้กำลังใจสู้ๆน้องภูมิใจนะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ขอให้ผ่านไปได้ ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นในด้านของโพสต์ภูมิใจช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋ง แล้วมันมีประเด็นนะคะ ประเด็นที่ว่าบอสโจยมนินทร์โพสต์เมื่อวานเหมือนกัน ไล่เลี่ยกันกับโพสต์ของภูมิใจแต่ เราก็ไม่ทราบนะคะว่าโพสต์นี้จะเจาะจงถึงใครแต่ชาวเน็ตก็โยงนะคะ อาจจะเป็นโพสต์ที่ เป็นกระแสในตอนนี้หรือเปล่า บอสโจนะคะได้โพสต์ว่าโพสต์ไหนคอมเมนต์ไหนสิ่งไหนที่ทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการดราม่าหรือแตกแยกกันจะโพสต์ทำไม จะคอมเมนต์ทำไมเรื่องดีๆเป็นล้านๆเรื่องทำไมไม่เอามาโพสต์ไม่เอามาคอมเมนต์รักษาหน้าตารักษาภาพลักษณ์รักษางานด้วยนะ เราได้งานเพราะ โซเชียล เรามีงานเพราะออนไลน์เรามี เอฟ ซี เราอยู่ได้กินได้ก็เพราะโลกซุมื้อนี้ค่ะโลกโซเชียลซุมื้อนี้เนาะพี่น้องต้องรักษาพื้นที่ให้ดีบริหารให้เป็น อย่าลืมนะว่าทุกวันนี้ โซเชียลนะคะมีอิทธิพลต่อการดำรงชีพของทุกคนนะลูกเพิ่นว่าจั่งซี้ นั่นแหละค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นโพสต์ของบอสโจแล้วก็หลังจากที่บอสโจโพสต์โพสต์นี้ออกไป หลายๆคนก็ไปคอมเมนต์ว่าเกิดอะไรขึ้นหมายถึงใครหรือว่ามีปัญหาอะไรภายในองค์กรหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่อาจทราบได้เหมือนกันสาวเนยกับบอสทราบได้คือกันค่ะพี่น้อง แต่คนก็โยงมาในจุดจุดเดียวแล้วเมื่อคืน ภูมิใจหายไปไหนทำไมไม่ได้มาแต่งหน้าให้อุ๋งอิ๋ง เออพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนะคะมี Facebook ท่านหนึ่งนะเป็นมาเป็นคนแต่งหน้าให้อุ๋งอิ๋งในมื้อคืน ก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งชื่อนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านกรุณานะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจดูแลความสวยให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้ เออพี่น้อง แล้วพี่ภูมิใจก็ไปแชร์บอกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนนะสวยมากครับ แล้วก็มีคนไปเมนค่ะพี่น้องบอกว่า อยากให้ภูมิใจมาแต่งหน้าให้อุ๋งอิ๋ง บอกว่าภูมิใจหายไปไหนสันจังซี่ อันนี้ก็รอค่ะพี่น้องรอเพิ่นออกมาชี้แจงว่าในมื้อคืนเพิ่นหายไปไหนทำไมบ่ได้มาแต่งหน้าให้อุ๋งอิ๋ง หรือว่ามีปัญหาอีหยังบ่อันนี้ก็รอทุกฝ่ายออกมาชี้แจงกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คาราคาซังอยู่ว่ามันเกิดอีหยังขึ้น จากโพสต์จากเม่นต่างๆ ที่สาวเนยได้ไปอ่านไปนำเบิ่งนะคะกะพอสิฮู้คร่าวๆแต่กะบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเฮาก็บ่แม่นโตเพิ่นเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นอีหยังกันอยู่หรือว่ามีปัญหาหรือว่าติดธุระอีหยังบ่คือบ่ได้มาแต่งหน้าให้อุ๋งอิ๋งแล้วที่โพสต์แบบนั้น เออมันคืออะไร หลังจากนั้นค่ะพี่น้องก็มีครูหมอนอิงเนาะครูหมอนอิงก็ได้ไปแชร์โพสต์ของบอสโจเช่นกันโพสต์ที่บอสโจโพสต์ว่าโพสต์ไหนคอมเมนต์ไหนที่ไม่ดีอะไรพี่น้องสุ่มเสี่ยงดราม่าครูหมอนอิงไปโพสต์แล้วก็ใส่แคปชั่นว่า เกิดเพราะอุ๋งอิงโตเพราะโซเชียลค่ะพี่น้องอันนี้ก็ไปวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองว่า มันเกิดอีหยังขึ้นในตอนนี้แล้วตอนนี้นะคะ ภูมิใจกับแม่นมติ๋มนะคะ ก็ไม่ได้นั่งรถตู้กับอุ๋งอิงแล้ว ค่ะพี่น้องกับฝากไว้นำผู้ใดที่พ่อหูอีหยังกับคอมเมนต์ให้สาวเนยได้หูนำคือกัน เพราะว่าสาวเนยก็เอามาตีข่าวหรือว่าเอามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะว่ามันเกิดอีหยังขึ้นในตอนนี้แล้วเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ถือว่าเป็นการดี แต่ถ้ามีก็ขอให้เคลียร์กันให้จบเร็วๆ แล้วก็กลับมาทำหน้าที่ของไปของมันให้ดีที่สุดค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะคะก็ฝากไว้เข้ามาสวัสดีค่ะพี่น้องไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้ามีข่าวมีข่าวอีหยังกะสิเอามาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังจั่งซี้ไปเรื่อยๆค่ะ